สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชะตามนุษย์นะคะ ที่นี่เราจะพาคุณมาฟังคำทำนายดวงแบบอบอุ่นใจ และเข้าใจเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ลึกขึ้นในทุกช่วงปีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงคำทำนายพิเศษสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม โดยเฉพาะเลยนะคะ ดวงของคุณในปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งเรื่องงาน เงิน ความรัก สุขภาพ และเคล็ดลับเสริมดวงดีๆ ที่ฟังแล้วนำไปใช้ได้จริง ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องชะตามนุษย์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อรอฟังคลิปดวงวันเกิดตัวเองแบบตรงใจค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังคำทำนายกันเลยค่ะ การเงิน มาดูกันที่เรื่องการเงินของคุณที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ ในรอบปีใหม่นี้ดวงเรื่องเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดมากค่ะ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังวันเกิด ไปเป็นจังหวะเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆทางการเงินค่ะ คุณอาจได้แนวคิดใหม่ในการหารายได้ หรือมีช่องทางพิเศษเข้ามา แม้จะยังไม่เห็นผลชัดในทันที แต่ถือเป็นช่วงวางรากฐานการเงินที่ดีมาก เหมาะกับการวางแผนจัดระเบียบรายจ่าย ตั้งงบเก็บ หรือเริ่มลงทุนเล็กๆ ที่ต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินจะเริ่มขยับดีขึ้นแบบทีละน้อย รายรับที่รอคอยมีโอกาสเข้ามา หรือคนรอบตัวนำโอกาสทางการเงินมาให้ เป็นช่วงที่เหมาะในการเคลียร์หนี้สินหรือปรับสมดุลการใช้เงินให้ลงตัวค่ะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่ดวงการเงินดูมีแรงหนุนแรงมากที่สุดในรอบปี มีโอกาสได้เงินก้อนหรือมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากงานหรือสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ เงินจะเข้ามาเร็ว หมุนคล่อง มีโชคทางการเงินเล็กๆให้ยิ้มออกเป็นระยะค่ะ แต่ก็อย่าลืมเก็บสำรองไว้บ้างนะคะ เพราะคู่มากับรายจ่ายที่มาพร้อมความจำเป็น ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณจะเริ่มมองเห็นภาพรวมทางการเงินของตัวเองชัดขึ้น เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลที่ลงทุนไว้มาตลอดปี เงินเริ่มนิ่งขึ้น มีความมั่นคง และบางคนอาจได้ของมีค่าหรือทรัพย์สินเพิ่ม แนะนำให้ใช้ช่วงนี้วางแผนระยะยาวต่อยอด เพราะเส้นทางการเงินของคุณกำลังจะเข้าสู่ปีที่มั่งคั่งและมั่นคงมากกว่าเดิมค่ะ การงาน มาดูกันที่เรื่องการงานของคุณที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมกันนะคะ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังวันเกิด ไปเป็นจังหวะของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในเส้นทางงานค่ะ บางคนอาจได้รับข่าวดีเรื่องงานใหม่ หรือมีโปรเจกต์ที่ต้องพิสูจน์ฝีมือถึงจะมีความกดดันบ้าง แต่ถือเป็นช่วงที่คุณได้สร้างชื่อและวางฐานหน้าที่ใหม่อย่างมั่นคง เป็นเวลาเหมาะในการปรับตัว เรียนรู้ และแสดงศักยภาพค่ะ ต้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวมงานเริ่มชัดเจนและต่อเนื่องขึ้น คนรอบข้างเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณมากกว่าเดิม มีแนวโน้มได้รับคำชม งานที่วางไว้เริ่มออกผล ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าเข้ามาเพิ่ม หรือเริ่มได้แรงสนับสนุนที่ดีค่ะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงงานคึกคัก มีจังหวะสำเร็จจากความพยายามยาวนาน ผลงานเริ่มโดดเด่น เหมาะกับการเปิดตัว โปรโมท หรือขยับตำแหน่ง แต่ก็มีภาระใหม่เข้ามาพร้อมกัน ต้องบริหารเวลาให้ดี จะเหนื่อยบ้าง แต่ผลลัพธ์คุ้มค่าอย่างมากค่ะ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งานของคุณจะเริ่มเข้าสู่จุดนิ่งและมั่นคง สิ่งที่เริ่มต้นไว้นับจากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเห็นผลชัด หลายคนจะได้รับโอกาสดี มีชื่อเสียง หรือได้ทำงานที่ตรงกับใจมากขึ้น ถือเป็นปีที่เส้นทางงานค่อยๆเติบโต และพาคุณไปสู่จุดมั่นคงจริงๆค่ะ ความรัก มาดูเรื่องความรักของคุณที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมกันนะคะ สำหรับคนมีคู่รักแล้ว ปีนี้ความรักของคุณอยู่ในจังหวะที่ต้องเรียนรู้กันมากขึ้น แฟนของคุณในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังมีความรู้สึกผูกพันอยู่ แต่อาจมีบางเรื่องที่ทำให้สื่อสารกันไม่เข้าใจ หรือมีระยะทางใจระหว่างกันเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะต่างคนต่างเหนื่อยจากงานและภาระค่ะ พอเข้าสู่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แฟนของคุณจะกลับมาให้ความใส่ใจมากขึ้น คุณสองคนจะเริ่มพูดคุยกันได้ดีขึ้น ความสัมพันธ์อุ่นขึ้นแบบช้าๆแต่มั่นคง กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักของคุณจะอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจบางอย่าง แต่ถ้าใจยังจับมือกันได้ ก็สามารถฟื้นกลับมาหวานเหมือนเดิมได้จริงๆ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นมาก คู่ที่ปรับความเข้าใจกันได้ จะเข้าสู่ช่วงมั่นคงและจริงจังมากกว่าเดิม ถือเป็นช่วงที่ความรักกลับมาอบอุ่น และมีความเข้าใจที่โตขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ สำหรับคนโสด หรือคนที่กำลังแอบชอบใครอยู่ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเกณฑ์ได้สื่อสารหรือมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง คนที่คุณแอบชอบเริ่มเปิดใจ เห็นคุณในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะขยับเข้ามาในทันที แต่ก็ถือว่าเริ่มมีสัญญาณดีๆให้ลุ้นค่ะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่เสน่ห์ของคุณโดดเด่นมาก มีโอกาสเปิดใจหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ถ้ายังไม่มีใครก็มีแนวโน้มได้เจอคนเข้ามาแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นคนที่พูดคุยสบาย ใจกันง่าย และเข้ากันแบบธรรมชาติค่ะ จนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเริ่มรู้ชัดแล้วว่าความสัมพันธ์ใหม่ของคุณจะไปต่อได้ไหม บางคนอาจได้พัฒนาเป็นแฟนจริงๆ และสำหรับบางคนจะเริ่มมองเห็นคนที่ใช่และเป็นเนื้อคู่ตัวจริงเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ปีนี้ความรักของคุณคือการเติบโตทั้งใจและความเข้าใจ และถ้ารักษาความอ่อนโยนไว้ในทุกบทสนทนา ความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆสวยงามขึ้นแบบเป็นธรรมชาติเลยค่ะ สุขภาพ มาถึงเรื่องสุขภาพของคุณที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมกันนะคะ ช่วงนี้โดยรวมสุขภาพของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ แต่ร่างกายอาจมีภาวะอ่อนล้าสะสมจากการทำงานหรือพักผ่อนไม่พอ โดยเฉพาะในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจรู้สึกเหนื่อยง่ายปวดเมื่อยหรือหลับไม่เต็มอิ่ม ถ้ามีเวลาควรพักใจ พักกาย และดูแลเรื่องการนอนให้สม่ำเสมอค่ะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุขภาพจะเริ่มกลับมาสมดุลขึ้น พลังใจของคุณแข็งแรง รู้จักดูแลตัวเองมากขึ้น บางคนจะเริ่มหันมาสนใจการออกกำลังกายหรือดูแลอาหารอย่างจริงจัง ส่งผลให้ร่างกายและอารมณ์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พอถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุขภาพโดยรวมจะเข้าที่และมั่นคงค่ะ สิ่งสำคัญคือ อย่าหักโหม อย่าฝืนตัวเองเวลาร่างกายส่งสัญญาณเตือน ถ้าดูแลสมดุลทั้งร่างกายและใจได้ดี ปีนี้คุณจะผ่านไปได้อย่างแข็งแรง สดชื่น และเต็มไปด้วยพลังชีวิตค่ะ เคล็ดเสริมดวง สำหรับคุณที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างพลังชีวิตใหม่ และปลดปล่อยเคราะห์เก่าออกจากใจค่ะ การไหว้บูชาและทำบุญ เริ่มต้นเสริมดวงได้ด้วยการทำบุญถวายสังฆทาน หรืออุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรควรกรวดน้ำแผ่เมตตาเป็นประจำ โดยเฉพาะในวันพฤหัสบดี จะช่วยคลี่คลายภาระและปรับพลังดวงให้เบาสบายขึ้น ด้านโชคลาภและการงาน เหมาะกับการไหว้หลวงพ่อทันใจ หรือพระพิฆเนศ เพื่อขอพรเรื่องโอกาสและความสำเร็จค่ะ ถ้ามีเวลาควรทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่น บริจาคค่าหนังสือหรือช่วยเหลือเด็กยากไร้ จะช่วยหนุนให้การงานเติบโตและพบช่องทางใหม่ทางการเงินค่ะ สีมงคล ต้นไม้ และเลขนำโชค สีมงคลประจำปีนี้คือ สีเขียวอ่อน สีทอง และสีคราม ช่วยเสริมเรื่องความมั่นคง การเงิน และโชคลาภ ต้นไม้มงคลที่ควรปลูกไว้ใกล้บ้านคือ ต้นเศรษฐีเรือนใน หรือต้นไผ่กวนอิม ช่วยเรียกพลังแห่งความสำเร็จและเพิ่มโชคด้านทรัพย์ค่ะ ควรสวมเครื่องเงิน หรือกำไลหินสีเขียวอ่อน เพื่อเสริมดวงเมตตาและป้องกันพลังลบจากรอบตัว เลขมงคลของคุณในปีนี้คือ เลขห้า เลขแปด และเลขเก้า เป็นเลขแห่งปัญญา ความมั่นคง และการเติบโตในทางที่ดีค่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่พลังบุญและความสำเร็จหลอมรวมอยู่รอบตัวคุณนะคะ ทั้งเรื่องการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพของคุณ จะค่อยๆชัดเจน มั่นคง และสดสว่างขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ สำหรับใครที่อยากรับคำทำนายเฉพาะตัว หรือขอรับบริการถอดรหัสดวงชะตา มองหาพื้นดวงจิตและพื้นดวงชะตาแท้ของตัวเอง ดูกรรมเก่า หรืออยากไขข้อข้องใจว่าตนเองเกิดมาทำไม และจริงๆแล้วจักรวาลมอบเส้นทางเดินแบบไหนมาให้เรา ขอเชิญติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านที่เกิดในวันนี้ มีจังหวะชีวิตที่ดี ดวงเด่น โชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานมั่นคง และมีความรักที่ดีในทุกๆวันนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ